ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องของเซียนนาดีคือเก่านะครับมื้อนี้นะครับ ครับสวัสดีวันจันทร์เด้อพี่น้อง FC ครับมื้อนี้เป็นมื้อวัน หวยลาวพัฒนาออกนะครับเซียนนาดีสิพาพี่น้องเฮานะครับ มาตามลาวพัฒนาอสมยศนะครับพี่น้อง FC ครับของท่านอาจารย์อสมยศนะครับรอบ ที่แล้วเนาะครับเนาะเพิ่นฟัน2นะครับ ครับสายวิ่งสายหลุดนะครับ ก็แตกนะครับพี่น้อง FC สายวิ่งสายหลุดตัวเจาะของเพิ่นนะครับวิ่งรูดบนล่างนะครับ วิ่งที่2นะครับเนาะ ครับเพราะว่าผลหวยลาวออก72บ่พี่น้อง FC 72หรือว่า82 82เนาะพี่น้อง FC เนาะเอาเสียนาดีก็ ว่านี่เบิ่งข้อมูลอยู่นะครับ ข้อมูลเก่านะครับ ครับรอบนี้นะครับเนาะของท่านอาจารย์นะครับมาแล้วนะครับอสมยศนะครับ ครับเซียนนาดีก็มาลงคลิปอยู่หลังบ้านนะครับพี่น้อง FC เพราะว่าอากาศหนาวแห้งนะครับหนาวแห้งก็เลยเห็นแสงแดดนะครับเนาะ เราก็มานั่งรับเอาวิตามินอุ่นๆไปน้ำกันนะครับวิตามิน <coughs> ครับมารับเอาวิตามินจากแสงแดดนะครับพี่น้อง FC มันหนาวนะครับอากาศทางบ้านเซียนนาดีหนาวแห้งนะครับพี่น้อง FC ครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเสียเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ ก็รักษาสุขภาพเด้อพี่น้อง FC ครับพี่น้อง FC เฮาเดินทางไปไสมาไสก็ รักษาสุขภาพนะครับใส่แมสนำเด้อพี่น้อง FC อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ครับป้องกัน โรคภัยทางอากาศนำนะครับพี่น้อง FC ครับรอบนี้นะครับเซียนนาดีสิพาพี่พาน้องเฮามาตามกันเลยนะครับเด้อเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะ กับลาวพัฒนาอสมยศนะครับ กับของท่านอาจารย์อสมยศนะครับลาวพัฒนารอบ ที่แล้วนะครับก็ ชุดจับคู่นะครับก็หลุดไปนะครับ เพิ่นให้เน้นๆที่62นะครับ เพิ่นให้เน้น62ฟัน2นะครับ ครับมาตามต่อกันรอบไหมนะครับเนาะ ลาวพัฒนาอสมยศนะครับ ครับรอบนี้เป็นรอบวันที่12นะครับวันจันทร์ที่12ครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับ2567ลาวพัฒนา ครับรอบแก้มือว่าสั่นอสมยศว่านะครับซ้ำนี่ก็ถือว่าเขาแล้วนะครับอาจารย์อสมยศนะครับสายวิ่งสายหลุดนะครับ ครับอสมยศนะครับเนาะ เอานี่เป็นรอบที่2นะครับที่เซียนนาดีตามนะครับรอบแรกก็เขาแต่สายวิ่งสายหลุดนะครับกระปังนี่คือเก่านะครับพี่น้องซี่ ครับวิ่งลูดนะครับ เอามาแล้วนะครับเลขวิ่งลูด3ตัวเดียวนะครับ3ตัวเดียวครับพี่น้อง FC เน้นๆนะครับ ครับจับคู่นะครับพี่น้อง FC 32ครับพี่น้อง FC 34ครับพี่น้อง FC 35ครับ60ครับพี่น้อง เอ้า มาเขียน60ดูแถหั่นบัดนี้มันเลขออก60บ่พี่น้อง FC เอ้าเซียนนาดีสิว่าที่เขียน61นะครับ เอาซ้ำกันไว้นี่ล่ะพี่น้องที่บ่อยาก ขีดออกนะครับถ้ามันขีดออกแล้วมันสิเป็นบ่งามนะครับ อ้าวมาเขียน602เทื่อซ้ำกันนะครับ เอา69ครับพี่น้องซี่ ตัวนี้เป็น61นะพี่น้อง FC เดี๋ยวเซียนนาดีสิเขียนไว้ข้างล่างนะครับ61นะครับ ซ้ำกันนะครับเนาะ เอาเลข3ตัวครับพี่น้อง FC 3ตัว 032นะครับพี่น้อง FC 035ครับ032 035นะครับ ครับเลข4ตัวนะครับของท่านอาจารย์นะครับก็มี6032ครับ4ตัวนะครับ เอาตัวเน้นนะครับของท่านอาจารย์นะครับเน้นให้ที่นะครับ32ครับพี่น้อง FC 60นะครับ60แล้วก็32นะครับ เลข3ตัวนะครับเน้น032แล้วก็6032นะพี่น้องเตรียมแคปหน้าจอนะครับเพราะว่า ตั้งกล้องไหมนะครับมัน ขยายให้พี่น้องเข้านะครับ ครับลาวพัฒนาอสมยศนะครับพี่น้อง FC ครับรอบนี้นะครับมาแล้วนะครับเด้อ <coughs> สุดแก้มือว่าท่านอสมยศว่านะครับ บ่แก้มือแล้วพี่น้อง FC เรียกล่อเข่าอยู่เด้อนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับ เพิ่นฟัน2ตัวเดียวนะครับ ครับ <coughs> เรียก วิ่งเด่นของเพิ่นตัวเดียวนะครับอสมยศนะครับ รอบที่แล้วเนาะรอบวันที่เก่าผ่านมานะครับ ครับรอบนี้ก็ขอให้ปังๆอีกเด้อท่านอาจารย์นะครับลาวพัฒนานะครับอสมยศนะครับ ครับก็กราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์ได้หลายเด้อ ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับให้เซียนนาดีได้ลงให้พี่น้องเฮา นะครับ ให้เฮงๆปังๆกันคือเก่าครับสวัสดีครับ